3 ราศีดวงดีในเรื่องความรัก อยู่เฉยๆก็มีคนทัก ก็มีคนมารัก ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับ ราศีแรกราศีพฤษภไพ่เดอะซันโดดเด่นในเรื่องของความรัก ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ ปีมังกรปีนี้เปิดใจกว้างๆไว้รอรับความรักที่จะเข้ามา ราศีที่2คือราศีธนู รวยหรูดูมีฐานะได้คู่ดี มีฐานะคบแล้วลุ่ง มุ่งแต่งงานครับ ราศีที่3ราศีสิงห์ไพ่ราชินีพระจันทร์ โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของเสน่ห์ มีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการติดต่อประสานงาน มีเกณฑ์ขยายครอบครัว มูครบจบที่เดียวอ่านคำทำนายดวงชะตา 12 ราศีทั้งปี 2567 ได้ที่แอปพลิเคชัน MThai เท่านั้น